ข้ารู้สึกว่าข้าเจอที่อยู่ของแวมไพร์แถวๆนี้แหละ นี่ไงถ้ำของแวมไพร์ ข้าสัมผัสได้
เอ๊ะทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ นางแม่มดก็ดันได้เป็นมิตรกับมนุษย์ด้วย แล้วข้าต้องทำยังไงเนี่ย โธ่เอ้ยพวกเจ้าทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย
ในที่สุดข้าก็หาที่อยู่ของพวกเจ้าเจอจนได้
ยายแม่มดแกมาที่นี่ได้ยังไง
ท่านลืมหรือไงว่าข้าเป็นแม่มดล่าแวมไพร์ ไม่ใช่แวมไพร์อย่างพวกเจ้า วันนี้แหละเป็นวันตายของเจ้า
ได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิดนายท่าน นางแม่มดบุก นางแม่มดโจมตีพวกข้าแล้ว
แค่นี้แผนการของข้าก็สำเร็จแล้วสินะ แม่ดีใจด้วยนะที่วันนี้ถึงวันแต่งงานแล้วน่ะ ฉันก็ขออวยพรให้พวกเธออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ
ขอบคุณครับ คุณแม่ ขอบคุณครับ คุณแม่มด
ขอบคุณค่ะคุณแม่มดลินดา ขอบคุณค่ะคุณแม่ จ้า ขอให้ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูก
ยอดแค่สองคน จูบเลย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  อุ๊ยดันมีคำขอแบบนี้ซะได้
ตอนนี้ชีวิตฉันก็กำลังมีความสุข เพราะว่าฉันก็กำลังจะมีลูกกับท่านพี่พายุ และทุกอย่างก็จบลงเพียงแค่นี้